One, two, three, come on!
Come on,
วันนี้ชิวๆสไตย์วันว่างๆนะครับผมวันนี้ผมจะลงลูกปูชุดใหม่นะครับผม
come on.
นี่ครับตอนนี้ผมลงไปได้ประมาณ20ตัวได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมรับมา30ตัววันนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาใส่ตะกร้าลงชุดใหม่ครับผมนี่ครับ ตอนผมซื้อมานี่ครับไซส์ก็จะขนาดนี้นะครับผม ปูไข่แล้วนะครับผมตัวเล็ก นี่ครับขนาดนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเวลาในกระป๋องอีกทีนี่ครับตัวขนาดนี้นะครับใส่ถุงมาอย่างนี้เลย นี่ ครับเหลือเสียตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับผมว่าไซส์ที่ผมเอามามันเป็นไซส์ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับผม ขอไปด้วยนะครับผมวันนี้ถ่ายคนเดียว นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ว่าไซส์ที่ผมเอามาปล่อยประมาณขนาดไหนนะครับผม นี่ครับขนาดนี้ครับผม โตแล้วครับ นี่ครับไซส์ขนาดนี้นะครับผมที่ผมเอามาปล่อยที่ผมเอามาเลี้ยงนะครับที่ผมรับซื้อมาก็ประมาณ6 ถึง 7ตัวต่อกิโลนะครับผมนี่ครับไซส์ขนาดนี้เลยครับผม เดี๋ยวเห็นไหมครับนี่ขนาดนี้เลยครับ นี่ครับที่ผมเอามาเลี้ยงเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับผม ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมเอาตัวต่อไปใส่ก่อนนะครับ ขอไปด้วยนะครับผมที่ติดติดขัดขัดเพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับผม คนถ่ายไม่อยู่นะครับผม นี่ครับไซส์ปูไข่ก็ขนาดนี้นะครับผมไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับผมปูไข่นี่ครับ นี่ครับขนาดนี้นะครับผมก็ว่าใช้ได้แล้วนะครับผมขนาดนี้แต่มันเป็นปูไข่นะครับผมตัวนี้นี่ดูครับ เนี่ยครับผมแนะนำเลยนะครับผมให้เอาปูขนาดใหญ่นะครับผมถ้าปูขนาดใหญ่มันจะโตไวกว่านะครับ มันจะโตไวกว่าปูขนาดเล็กนะครับเราใช้เวลาไม่นานในการเลี้ยงมันก็ลอกคราบแล้วนะครับผม ขอไปในเสียงรถด้วยนะครับผมนี่ ครับไซส์ที่ผมเอามาปล่อยนี่ครับผมเพิ่งรับมาเลยนะครับผมเมื่อกี้ประมาณ30ตัวตอนนี้ผมเอาไปไว้ประมาณหลายตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปก่อนนะครับผมใช้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าไซส์ที่ผมเลี้ยงอยู่เป็นไซส์ขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับผมเปรียบเทียบไปดูนะครับ ที่ผมเอามาเลี้ยงนะครับผมยกตัวอย่างมาสี่ตัวนะครับผมเพราะว่าผมเอาไปใส่เยอะแล้วนะครับผมหลายตัวก็คงไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวผมมาให้ดูทีละตัวนะครับผมที่ผมใช้เลี้ยงว่ามันเป็นไซส์ขนาดไหนมันมีหลายไซส์นะครับนี่สี่ไซส์เลยนะครับ นี่ไซส์ เดี๋ยวผมให้ดูไซส์เล็กก่อนนะครับเนี่ยถ้าไซส์เล็กสุดนี่ที่ผมใช้อยู่นี่ครับเล็กสุดของผมขนาดนี้นะครับผมทุกคน นี่ครับไซส์นี้เลย แล้วก็อันนี้ไซส์รองลงมานะครับผม นี่นะครับเป็นไซส์ขนาดที่รองลงมาอันดับ2นะครับที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับผมเมื่อกี้ไซส์เล็กไปแล้วนะครับผมนี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมขนาดไซส์นี้นะครับที่ผมแนะนำ แล้วก็ต่อไปนะครับผมนี่ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผม แนะนำนะครับผมปูที่สำหรับเลี้ยงแบบปูคอนโดจริงๆจะต้องนำตัวใหญ่ๆสักหน่อยนะครับผมที่มาเลี้ยง นี่นะครับผม นี่ครับขนาดไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ตัวนี้โตไปหน่อยโตนะครับผม ผมซื้อเหมาเข้ามาหมดนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยครับผมแนะนำสีไซส์นี้นะครับผมที่ว่า ผมว่าแนะนำแต่ถ้าผมแนะนำที่สุดนะครับเป็นขนาดที่3นะครับนี่ขนาดนี้นะครับที่แนะนำเอามาเลี้ยงนะครับผมขนาดที่4มันจะแพงไปหน่อยนะครับผมมันจะโตไปหน่อยนึงแต่ถ้าไซส์นี้มันก็เล็กแต่ว่า ผมก็เหมาเข้ามาทั้งหมดนะครับผมไซส์นี้มันก็ถือว่า ผ่านอยู่นะครับผมแต่ถ้าที่ผมแนะนำจริงๆนี่ครับไซส์ที่2นี้ก็ยังได้นะครับผมแต่สำหรับผมผมชอบไซส์ที่3นี้นะครับผม นี่ครับ ผมแนะนำเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ถือว่าช่วยกันนะครับผม ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมพอดีผมมีเรียนนะครับ ผมก็ได้แต่วันหยุดนะครับผมที่ได้ถ่ายคลิป ยังไงก็ช่วยๆนะครับผม ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาวันนี้ไปไว้ในน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ทำคลิปต่อไปลงอีกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้อยากให้ผมทำคลิปอะไร ฝากด้วยนะครับชิวๆสไตล์วันว่างๆสวัสดีครับ